ดังๆเลยค่ะ ดังๆเลยค่ะ อ่า งั้นตอนนี้น้องๆมาในงานแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนจะไปเจอเจอกับน้องๆนะคะ ทุกท่านค่ะ ก่อนจะไปเจอเจอกันน้องๆ ขออีกรอบดังๆได้ไหม สามารถซื้อนะคะ หาซื้อเมเดวิสได้ที่ไหนคะ Eve and Boy อีกหนึ่งรอบซื้อเมเดวิสได้ที่ไหนคะ น่ารักมากๆนะคะ ก่อนเจอกับน้องๆนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตส่งต่อให้กับพิธีกรตัวจริงนะคะ ส่งมอบเลยค่ะ ขอเชิญนะคะ พี่สไปร์ด้านบนเลยจ้า ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
แซ่สองพร้อมปรบมือต้อนรับ
เชิญเลยค่ะ
สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง พิธีกรประจำเวทีวันนี้ เจ้าหญิงแห่งวงการแฟนมีตติ้ง สไปร์สมนศักดิวงศ์
ไหนเสียงไหนเสียง ดังกว่านี้ดังกว่านี้ขออนุญาตชุดสองค่ะ ไหนไหนตรงนี้พร้อมกันให้กับมาร์คฟอร์ด คือระยิบระยับ เธอกันซีนฉันฟอร์ด ฉันคิดว่าฉันแต่งตัวมาแบบสวยสุดแล้วแต่เธอคือหล่อมากวันนี้อ่ะขอเสียงปรบมือให้ฟอร์ดกับจ้ามาร์คด้วยมาร์คด้วย ทุกทุกคนค่ะเอาเป็นว่าอยู่กับสไปซ์ในฐานะเจ้าหญิงแห่งวงการแฟนมีตติ้งลองไฟกับดิฉันได้ นั่นหมายความว่าถ้าคุณถ่ายรูปดิฉันสวย เมนของคุณจะหล่อมากจะดีมากเพราะว่าดิฉันออกจะผิวคล้ำนิดนึงนะคะแปลว่าดิฉันลองไฟให้ทุกคนได้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขึ้นมาปุ๊บแล้วเธอจะถ่ายรูปกันได้เลยวันนี้ค่ะขออนุญาตต้อนรับอย่างเป็นทางการของเรานะคะงานในวันนี้นะคะ เราจะต้องมาเล่นแฮชแท็กกันแฮชแท็กงานในวันนี้เล่นกันได้เลยตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปและขออนุญาตบอกว่าการเปิดตัวน้องๆจะเป็นการร้องเพลง ซึ่งมากันคนละเพลงด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราจะได้เจอกับรองประธานแล้วก็คนในชมรมดนตรีอะเนาะ ฉันอยากให้บนเวทีมีหมูกระทะเพราะว่าถ้ามีหมูกระทะเท่ากับว่าเข้า เลิฟกันจ้า ถูกไหม มีหมูกระทะเท่ากับว่าเคมีมันได้เคมีมันดีเอาเป็นว่าอยากจะเจอหรือยังคะ ขอบพระคุณแถวหนึ่งและแถวสองมาก แถวหนึ่งและแถวสองฉันทราบมาว่าแถวสองคือมาตั้งแต่เช้า ตีสี่คุณพระ เธอเป็นนกที่ตื่นเช้า และนกที่ตื่นเช้านะคะไม่ได้นอนนะจ๊ะคือไม่ได้นอนจ้า นะคะขอบคุณแถวหนึ่งด้วยแล้วก็ชาวอินฟูนะคะแล้วก็ท่านผู้บริหารที่แถวสี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เอาเป็นว่าเปิดตัวกันเลยแล้วกัน อยากเจอตั้งแต่ตีสี่แล้ว ตั้งแต่ห้างยังไม่เปิด สิ้นเสียงสไปซ์ขอให้เราทำให้เต็มที่ ฉันอยากเห็นปรากฏที่ EVEANDBOY The Underground ขอดังกว่านี้ค่ะ และนี่นะคะคืองาน medivissxmarkford Special Event ค่ะ เอาให้หายคิดถึงดีมากยกขึ้นมา ยกขึ้นมาป้ายไฟฉันชอบมากป้ายไฟหมุนเลยจ้า
โอ้ โอ้ แล้วหนักด้วยนะ
เธอ
เฮ้ยสี่ตัว
ครับ สวัสดีครับ ผมมาร์คภาคีเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวบอกไม่เล่นนะบอกไม่เล่นนะ
ว้า
ได้
เออบอกไม่เล่นนะ ผมฟอร์ดครับ ฟอร์ดอรัญครับผม
อ่าเก่งมาก
อืม
บีบไว้
อ่า
ตรงเป๊ะ
ตรงไป
คุณคุณมาเมื่อเมื่อกี้เขาสลับชื่อมีอยากสลับ
แล้วผมต้อง แล้วผมต้องเล่นฟอร์ดอรันอย่างนี้ถูกไหม
เอ้ย ถ้ารู้จริงนามสกุลอะไรอ่ะ
อัศวะ
อัศวะอะไรจ๊ะ
สืบสกุล
และว่าข่าวว่าเรารู้หรือเปล่า
อ่ามาร์คภาคินครับ ไม่ใช่ไหม คุณอานุวิทย์ครับ
อ่า
อ่า
ถ้ามันจำยากว่าจะใช้แบบว่านามสกุลตัวเองหรือของเพื่อนก็ให้มันเหลือแค่นามสกุลเดียวก็พอว่า เธอเรารอกฎหมายรับรองกันก่อนก็ได้
ครับอ่า
ทักทาย inter fan ด้วย
สวัสดีครับมาภาคินนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะ
นี่ นะคะวันนี้เรามี inter fan มาจากหลาย ๆที่นะคะมาจากหลาย
Hello.
ๆที่เลย
Ah, Philippines. Hello, international fans.
ฮัลโหลฮัลโหล
Chinese
ฮัลโหล
Ah.
เวียดนา
Oh, Thailand.
ม เวียดนาม ฟิลิปปินส์
Philippines. Malaysia. Malaysia.
มาเลเซีย
Thailand.
ไทยแลนด์
Thailand.
เธอ ปวดหัวมากพอฟังไม่ค่อยออกแต่ว่าดีมากพวกเธอทำถูกต้องแล้ววันนี้รู้สึกยังไงนะ ก็จนแบบจนอาจจะมีโปรเจกต์หรือเปล่า ขอบคุณแฟนคลับมากที่ขยาย moment นี้ให้มันใหญ่ขึ้นจนผู้ใหญ่มองเห็นหรือว่ามันอาจจะไม่ต้องขยายเพราะว่าเป็นเป็นเคมีที่จริงป่ะคะคุณมา
อะไรนะโอ้โห ตอบแทนเลยว่าจริง
ตอบแทนว่า
ยังไงฟอร์ด
อ่า เอ่ม
อะยังไงจ๊ะ
เราเราไม่
เออเราไม่เคยอ่ะ
อ่าอะไรอ่ะพูดพูดกันตรงอันไหนตรงเหมือนใส่เสื้อตรงกันอะไรพวกเนี้ยไม่เคยนะจริงๆ
อ่าจริงอันนี้
อ่าไม่เคยนะจริง
ใจตรงกัน
ใจตรงกันก็อาจจะจริงเพราะว่าเพราะมันต้อง
ใจตรงกัน
ๆมันเออ
เหมือนกันเพราะใจก็คงตรงกัน
อ่า
อ่า
เฮ้ย
แล้วมัน
หวานหวานไหม
หวานเจี๊ยบ
เชียบ
โหเธอหวานเจี๊
หวานเจี๊ยบ
ยบเอออ่ะฟอร์ดล่ะรู้สึกยังไง
ผมก็รู้สึกดีใจมากครับ
ค่ะ
นี่เป็นแบบการออกอีเวนต์ครั้งแรกของผมด้วย แล้วก็ออกอีเวนต์คู่ครั้งแรกเหมือนกัน ใช่
เราเรียกว่าอันเนี้ยห้างแตกไปที่ส่วนใดส่วนหนึ่ง อวัยวะใดอวัยวะหนึ่งที่คุณวันเนี้ยวันเนี้ยนะหุยวันนี้แต่งตัวหล่อมาก อยากจะจิ้ม
อยากจะจิ้ม
อยากจะจับเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะไปดู
อ่า
เออ ได้ทุกส่วนว่าเออคุณอยากจะจิ้มตรงไหนก็เออเราอยู่ในที่สาธารณะนะคะในที่ <laughs> ก็เอ๊ะเดี๋ยวแบบว่าเผื่อเผื่อแบบเป็นเป็นแบบว่าเอออนุญาตมันก็จะเลยเถิดเพราะอะไร
บอกไว้ก่อนเลย
มันต้องมีเหตุผลแหละ เรามีต้องแบบ body เรามันเยอะมาก ส่วนแรกที่คุณอยากจะจิ้ม แล้วสามสองหนึ่งเธอต้องจิ้มเลยนะ โอเคนะ
สามสองหนึ่งจิ้มอาจื้ออันแรก
อาจจะอะไรนะ
อาจื้อ
เด็กบ้านแกมมี่ชอบมีเอฟเฟกต์ให้ตัวเองเวลาออกอีเวนต์ฉันชอบ นะจ๊ะ
อาจื้ออาจื้ออาจื้อ
สามทีละที่ก่อน
เดี๋ยวที่ก่อน
พอทีละที่ถ้าพร้อมแล้ว
อ๋อโอเค
มาร์คสามไอ้สองหนึ่งจิ้มค่ะ เขาจิ้มค่ะ เพราะอะไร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 
เพราะว่า ชอบเสียงชอบเสียงฟอร์ด
อ่า
เสียงมันเพราะจริง
อยากได้ยินบ่อยๆไหม
อยากอยากได้ยินเมื่อกี้คุยกันข้างหลังว่าวันนี้ร้องเพลงอะไรบอกว่าร้องอีกนิดบอกว่านึกว่าร้องรักแรกเพราะว่าอยากเห็นน้องร้อง
เออ อ
อยากเห็นน้องร้องเพลงรักแรกเพราะว่า
ื ม
พอเพลงออกมาแล้วชอบเพลงนี้มากเหมือนกันแล้วก็เฮ้ยฟอร์ดฟอร์ดอยากให้ฟอร์ดร้องให้ฟัง
อืม อ่า แล้วเมื่อกี้มาร์คบอกนะ มาร์คสะกิด เธอเธอเขาร้องร้อยเปอร์เซ็นต์เขาร้องแบบหูหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
นี่เขาใส่เต็มอยู่แล้วไม่กักอยู่แล้วครับผม
อ่า อ่ะ ส่วนที่สองมาดูกันเมื่อกี้คอพอชอบเสียง เมื่อกี้คอพอชอบเสียงมาร์คเลือกต่อสามสองหนึ่ง เพราะอะไร
เพราะว่า ตอนแรกเสียงมันออกจากคอ แล้วก็ต้องออกทางปาก ถูกไหม
ถูก
ก็ยังอยู่ในเสียงชอบเสียงเขาอยากได้ยิน
ยังอันนี้คืออยากได้ยิน
อยากได้ยิน
ยังเป็นโหมดอยากได้ยินอยู่
อยากได้ยิน
คอเริ่มที่ปากอ่ะไม่ได้ไม่ได้อยากจะจับ หรือเมื่อกี้แอบแตะอ่าง
ไม่ไม่ได้แต่อ่างนี่แค่จิ้ม
อ่า เอาเป็นว่า อย่างที่สามมาดูกันว่ามาจะจิ้มอะไรของฟอร์ดถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง เธอ
ครับ
เธอ จะบอกว่า เธอจิ้มแก้ม แก้มมันมีเสียงออกมาได้ไหม ไก่พ่อพ่อจะเล่นมุกอะไร พ่อจะเล่นมุกอะไรพ่อจะไปทางไหน
ไม่ มีมีหมายถึงว่าอ่าโอเคไม่รู้จะจิ้มส่วนไหนแล้วหันไปเห็นแก้มแก้มน้องเขาน่ารัก มันมันมันเนียนแล้วมันนิ่มๆมันเนียนแล้วมันใสมันนิ่มๆมันน่ารัก
มันมันเนียนอะไรนิ่มๆหรอ แล้ว
อย่าบอกนะ
แล้ว
อย่าบอกนะ
แล้วฟอร์ด ฟอร์ดทำไมถึงแก้มเนียนและแก้มนิ่มได้ขนาดนี้ละฟอ
อ่า
ร์ด
ไม่ผมบอกก่อนเลยว่านอกจากเราทาครีมอะไรพวกเนี้ยเพราะทาครีมมันเป็นภายนอกเนาะ
ครับ อ่า
อ่ะเรื่องพวกนี้มันต้องมาจากภายในบ้างผมว่า
อืม
ถูกต้อง
นี่ครับ L อ่ากลูตาไทโอนกลูตาไท
อ่า จ้
กูต้าเท
โอน
า
โอ
กลูตาไทโอนก็คือมันช่วยให้หน้ากระจ่างใส
นี่นะคะอ่า ครับ ต่อพ่อ
อืม
แค่ครั้งเดียวเมื่อกี้เมื่อกี้กี่ครั้งเมื่อกี้กี่ครั้งฟอร์ด
ไม่จิ้มครั้งเดียวมันจะรู้ได้ไงว่าเด้งอ่ะ
เอ้ย
อ้าว
เพราะเราจิ้มหลายครั้งจะได้ดูเออมันเด้งได้นะ
อ่า
อ่า
อ่างั้นเมื่อสักครู่นี้เป็นของฟอร์ดนะคะ